สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาคาเฟ่นะคะ ชื่อป้าป้าคาเฟ่นะคะ อยู่ที่พัทยานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศภายในจะเป็นยังไงอาหารจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ไปค่ะนะคะ เราก็อยู่ที่ Papa Beach พัทยานะคะ ก็จะเป็นร้านพวกที่มี ขนมหวานเครื่องดื่ม แล้วก็ของคาวขายนะคะ อยู่ที่พัทยาเหนือนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่คุณจะได้ถ่ายรูปอะค่ะ มันก็จะมีเงื่อนไขในการที่จะต้องเออถ้าหนึ่งหนึ่งคนนะคะ ต่อหนึ่งหนึ่งเมนูเนี่ย คนละประมาณ สามร้อย บาทจะได้ถ่ายทุกโซนเลยก็คือมีโซนรังนกนะคะ แล้วก็เป็นโซน beach ที่มีเหมือนเป็นโซน garden นะคะ อันนี้ก็คือจะได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็บรรยากาศร้านโดยรวมนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ริมทะเลนะคะ วิวค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่จะเป็นโซนการ์เด้นบีชนะคะ ซึ่ง ก็จะจัดตกแต่ง ให้ทุกคนถ่ายรูปนะคะ
แต่เราไม่อยากนั่ง
แล้วก็ เห็นไหมคะว่าเป็นบรรยากาศริมทะเล ไปดูโซนอื่นนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบพาโนรามานะคะ แต่เงื่อนไขคือคนละ สามร้อย บาทนะคะ ถึงจะได้ถ่ายรูปได้ทุกโซนนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองโซน อันนี้จะเป็นโซนที่ถ่ายไปนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนรังนกนะคะ รังนก โซนนี้ อันนี้เรียกว่าโซนอะไรนะคะ อ๋อ
โซน ไอ หอยค่ะ
โซนหอย แล้วรังนกนี่อยู่ตรงไหนคะโซนรัง
รังนกอยู่ด้านล่างค่ะ
อ๋อ แต่ว่าต้องใช้เป็นใบเสร็จมาเนาะ โอเคได้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นคูปองนะคะที่ มีมูลค่าที่เหมือนว่าใบละสามร้อยบาท ก็จะเป็นคูปองที่จะเข้า สู่โซน Beach Garden ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น บรรยากาศ
แต่ลงไม่ได้
นี้เราก็จะเข้าสู่โซน Garden Beach นะคะ ที่จะต้อง มีการสั่งอาหารนะคะ หนึ่งท่านสามร้อยบาทนะคะ ถึงจะเข้าโซนนี้ได้นะคะ นี่นะคะ บัตรผ่าน นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ โซน Garden Beach เดี๋ยวเราจะแวะ ถ่ายรูปกันนะคะ ไปค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ก็จะเป็น อ่า prop นะคะ ที่จะให้ ผู้ที่มาถ่ายรูปนะคะได้ใช้